สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยมาพบกับช่อง ZUMI Sumitra อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็อยู่กับช่วง ZUMI DIARY นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำสองอย่างเลยก็คือรีวิวของด้วยแล้วก็สอนใช้app Paper ด้วยนะคะ วันนี้เราได้ปากกามาใหม่นะคะ นี่เป็นปากกาสำหรับเขียน iPad แต่ว่าไม่ใช่เป็นของ Apple Pencil นะคะ นี่เป็น Stylus Pen วิธีใช้ก็คือแค่กดข้างบน แล้วก็จะมีไฟติดสีฟ้าก็คือใช้ได้แล้วแล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็พอชาร์จเนี่ยตรงนี้จะมีขึ้นไฟสีแดงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูapp Paper กันเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็น app Paper นะคะ พอดีตอนถ่ายเนี่ยมันไม่ติดก็เลยเอารูปมาใส่นะคะ อันนี้นะคะก็สามารถโหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปเข้าไปดูนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีหลายอันให้เลือกเลยนะคะ ก็จะมีหลายสีเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือแต่ละเล่มและวิธีทำก็คือให้กดบวกตรงข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งเข้ามา แล้วถ้าจะเปลี่ยนชื่อก็ให้กดไปตรงชื่อที่เขียนว่า Journal แล้วก็กดกากบาทค่ะ แล้วก็เขียนพิมพ์ลงไปเลยว่าเราอยากจะได้ชื่ออะไร อันนี้เราจะเหมือนเขียนคำว่าซูมิลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเขียนไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ชอบ เราก็กดกากบาทแล้วมันก็จะกลายเป็น General ใหม่ค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นแล้วก็พิมพ์ใหม่ได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะถ้าสมมติพิมพ์เป็นชื่อใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดตรงกากบาทสีดำตรงข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่า Costume General ข้างๆ พอเรากดกากบาทตัวนั้นเนี่ยมันก็จะเซฟให้เลย แล้วก็พอเรากดไปที่ตัวกระดาษสมุดเลยนะคะ ข้างในอ่ะก็จะเป็นกระดาษว่างๆสีขาวๆ แล้วถ้าเรากดบวกเนี่ยมันก็จะเพิ่มหน้าให้นะคะ แล้วข้างบนก็จะเขียนว่า3เพจ4เพจแล้วถ้าลบก็กดไปที่ขยะถังขยะแล้วก็ delete page ค่ะ อันนี้เนี่ยมีหัวปากกามากมายให้เลือกเลยนะคะ แต่บางอันถ้ากดเข้าไปแล้วมันเขียนว่า learn more เนี่ยก็แปลว่าอันนั้นต้องใช้เป็น Paper Pro นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้แบบ Pro นะคะ เราก็เลยใช้แบบที่มันไม่ต้องเขียนว่า learn more ก็คือจะได้ค่ะ ก็จะมีเป็นหัว marker หัวแบบปากกา หัวดินสอ แล้วก็หัวพู่กัน หัวอะไรเยอะแยะค่ะ อันนี้จะเป็นหัว marker ที่เป็นหัวใหญ่ๆ สีแท่งสีฟ้านะคะ พอดีเวลาเราถ่ายมามันไม่เห็นค่ะ อันต่อไปจะเป็นหัวดินสอค่ะ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหัวปากกาธรรมดาค่ะ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหัวที่เอาไว้เขียนเป็นลายเซ็นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอะค่ะก็จะเป็นยางลบค่ะ แล้วก็สามารถลบได้นะคะ สิ่งที่เราเนี่ยไม่ชอบนะคะ นี่เราก็ลบออกไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ลบหมดแล้วนะคะที่เราไม่ชอบนะคะ ต่อไปเราจะใช้เป็นหัวสีน้ำค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเราใช้สีน้ำแบบนี้เลยค่ะ ก็สวยคนละแบบนะคะ ก็มีหลายแบบให้เลือก ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นแบบที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเหมือนสมมุติว่าเราใช้หัวปากกาใด ๆ ก็ตามเนี่ย เราใช้หัวปากกาอะไรก็ได้เนี่ย วาดลงไปแบบนี้ แล้วเราก็วาดเป็นจุดๆหลายๆจุดแบบนี้นะคะ แล้วเราอ่ะอยากให้มันเชื่อมกันแต่เราวาดแล้วมันไม่เชื่อมกันแบบนี้เราก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูค่ะว่าจะเชื่อมกันยังไงนะคะ ก็คือพอเราวาดแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ
ก็ให้กดไปที่หัวที่เป็นแบบนี้เราจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ แล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบเบลอๆนะคะ ก็จะเป็นแบบเงาๆเหมือนมันต่อกันนะคะ ก็คือหัวนี้เนี่ยเราชอบมากๆเลย แต่ว่าอันอื่นก็จะเป็น Learn More หมดเลยนะคะ ต่อจากนี้ก็คือจะมี 3 อันที่ Learn More แล้วก็ต่อจากนี้อีกอันนึงเนี่ยก็คือเราจะสามารถแบบใส่รูปภาพได้ ก็คือกดไปที่รูปภาพ แล้วก็เราก็จะสามารถใส่รูปภาพได้ แล้วก็กดไปที่ Photo นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราชอบได้เลยนี่ เราเลือกรูปนี้นะคะ แล้วพอเราใส่มาแบบนี้ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วพอเรากดกากบาทเขาก็จะมาอยู่เป็นเล่มแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ย อันต่อไปก็จะเป็นแบบ Learn More หมดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเราสามารถใส่รูปได้ อีกอันนึงเนี่ยก็คือเราสามารถแบบ เลื่อนเป็นแบบเลือกเป็น dot หรือว่าเป็น grid หรือว่าเป็น pen แบบนี้อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเขียนว่า Pro เนี่ยมันก็จะมีขึ้นว่า Learn More ก็คืออาจจะต้องเสียตังค์หรือว่าอาจจะต้องใช้เป็นแบบ Paper Pro นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะเลือกแบบ Pen นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เนี่ยเราสามารถลบได้แต่ว่ามันไม่ได้ลบรูปนะคะ มันลบ อันที่เราเขียนไว้ข้างหลังค่ะ และถ้าเรารู้สึกพอใจกับรูปนี้แล้วเราก็กดกากบาทแล้วมันก็จะไปอยู่ในหนังสือแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเลื่อนเป็นหนังสือแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็ให้กดไปที่สี่เหลี่ยมที่เป็นช่องๆนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นช่องๆแบบนี้ หรือว่าถ้าใครชอบเป็นแบบหนังสือก็ทำแบบนี้ค่ะ ถ้าจะออกจากหน้านี้ก็ให้กดไปตรงสีน้ำเงิน2ทีนะคะ แล้วก็จะออกไปหน้านี้ก็จะออกไปเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือ Paper Dynamo อันนี้นะคะเขาก็จะแบบสอนเราวาดรูปอะค่ะ เหมือนเวลาเรากดเข้าไปเนี่ย ก็แบบกดไปที่ Welcome อะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะสอนเราว่าแบบใช้อะไรอะไรแบบนี้แล้วเราก็กดไปที่แผงปากกาของเรา แล้วเราก็สามารถแบบ วาดตามเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราก็ชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะมีแบบหลายแบบเลยนะคะ อันนี้เราก็วาดไปบางอันแล้วนะคะ ก็คือเราว่ามันก็
แบบเจ๋งดีค่ะ แล้วถ้าเรากดไปที่ Paper Store เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะคะ อันที่ขึ้นว่าฟรีเนี่ยก็คือเรากดโหลดได้เลย แต่ถ้าไม่ขึ้นว่าฟรีเนี่ยข้างบนมุมนะคะ ก็แปลว่าอันนี้เนี่ยก็แปลว่าเราต้องอาจจะต้องใช้เป็นแบบโปรหรือว่าแบบเสียตังค่ะ แล้วสมมติว่าเราโหลดมาแล้วมันก็จะมาอยู่ในนี้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยเราไม่ได้โหลดค่ะ อันนี้นะคะเราก็กระโดดไปที่ My Drawing ค่ะ คือเราก็วาดรูปนะคะ ก็วาดรูปเก็บไว้นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นน่ารักน่ารักหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองวาดให้เพื่อนๆดู หัวที่เราชอบเนี่ยก็จะเป็นหัวปากกาอันใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีสีให้เลือกมากมายเลย แล้วก็สามารถเลื่อนตรงสีไปได้เลยนะคะ หรือถ้าเราอยากเลือกสีเองเราก็คลิกที่สีนั้นเนี่ยสองทีแล้วเราก็สามารถเลื่อนได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยอยากได้สีประมาณไหนนะคะ แล้วเราก็วาดเลยค่ะ อันนี้เราจะวาดเป็นรูปไอศครีมโปชาโกะนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะแล้วก็วาดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็อาจจะไม่ได้สวยมากขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเราก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยแอปนี้เนี่ยไม่เสียตังค์ด้วยนะคะ ก็คือแอปที่เราเอามาให้เนี่ยก็คือไม่เสียตังค์สักแอปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากผ่อนคลายแบบเราเนี่ยก็ไปโหลดแอป Paper มาใช้ด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆจากเราอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย